สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูตาจะพาเด็กๆไปทำใบงานหน้า 39 ติดภาพสถานที่สำคัญในจังหวัดที่ตนชอบนะคะ
เด็กๆ ไปดูวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้กันนะคะ 1. ใบงาน 2. รูปภาพสถานที่สำคัญในจังหวัดที่ตนเองชอบ 3. กาวลาเท็กซ์นะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำ เราไปดูคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆติดภาพสถานที่สำคัญในจังหวัดที่ตนชอบ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ เปลี่ยนจากคุณครูเป็นผู้ปกครอง บันทึกการเล่าเรื่องราวของเด็กๆ จากภาพด้านบนนะคะ เมื่อเราพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูตาก็เอาสถานที่สำคัญที่ครูตาชอบนะคะ ก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำนะคะ เด็กๆเมื่อได้รูปแล้วนะคะ เด็กๆก็นำกาวนะคะ มาทาตรงส่วนบริเวณด้านหลังภาพนะคะ นำกาวทาให้ทั่วบริเวณนะคะ เมื่อเด็กๆทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็นำไปปะติดลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ภาพที่หนึ่งครูตาเลือกมาก็เป็นเสาชิงช้าค่ะ ต่อไปภาพต่อไปนะคะ เด็กๆก็ใช้กาวทาด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ ทาให้ทั่วบริเวณ แล้วเด็กๆก็นำไปติดนะคะ ภาพที่สองครูตาเลือกมาเป็นภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ มีอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ก่อนเราจะติดเราก็ทากาวอีกเหมือนเดิมค่ะ ทากาวให้ทั่วบริเวณนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นวัดนะคะ ชื่อว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ใช้มือกดรูปภาพลงไปให้เรียบอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ